อ่างทอง 1120 อ่างทอง อ่างทองว2 1120 ยา 1120
ลงตัวดิเข้าตัว ยกมือขึ้น ยกมือ ยกมือ นั่งนั่งนั่ง ยกมือ ยกมือ
ข้างในเนี่ย
ยกมือขึ้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อยู่ไหนของอยู่ไหน ของอยู่ไหน
โอ้นอนนอนหงาย นอนหงายดิมาจับเลยปืนจะจับทำไมจับมือไว้
นอนคว่ำหน้าคว่ำหน้าคว่ำหน้า
ดูข้อมือดูอาวุธข้างหลัง ดูอาวุธข้างหลังที่ตัวก่อน อาวุธอยู่ไหน
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
อยู่ไหนซองมีซองหรือปืนอยู่ไหน
ไม่มีครับ
เอาคว่ำลง
จับตัวเอากุญแจใส่กุญแจมือไว้
คว่ำลง
ใส่กุญแจมือไว้ก่อน
จับมือก่อนน้องนะ
ใส่กุญแจมือดิ ใส่กุญแจมือไว้ก่อน ใส่เลยแล้วเดี๋ยวว่ากันมีอาวุธปืนมีซองอยู่ไม่เป็นไร
เรียกไม่ยอมจอด
โอเคดูดิ อยู่ตรงไหน ปืนจริงหรือไม่จริงก็บอกมาอยู่ไหนเดี๋ยว
เอาใส่ลงเนี่ยใส่ลงเนี่ย
มือเนี่ย
แก้วนี่กุญแจทิ้งกุญแจทิ้งกุญแจทิ้งกุญแจ นั่งลงนั่งนั่งนั่ง
นั่งลงนั่งลง
เอาไว้ไหนเอาไว้ไหนบอกมา เอาไว้ตรงไหน อยู่ไหน
อยู่ตรงไหน ด้านบนพี่
อยู่ไหน
ด้านบนนั่นแหละแกด้านบนค่อยๆวิดีโอฝั่งวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวมันมีทะเบียนที่
ใจเย็นนะอยู่เฉยพี่เพิ่งออกมานะเดี๋ยว
ค่อยว่ากัน
เฮ้ยไว้นั่นก่อน เจอป่ะ
นี่อยู่นี่นี่
ไอ้แต่ได้ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาเดี๋ยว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 
เชี้
มาเจ๊
เดี๋ยว ลงนี่ก่อนเดี๋ยวลงนี่ก่อนให้ชี้
อ่ะ
เดี๋ยว
ชี้ปืนชี้ปืน
มาชี้
ชี้ชี้เฉยชี้
ชี้
เดี๋ยว
เฉย
โอเค
เอาพ่อถ่ายภาพเลย
โอเคถ่ายรูปมาลูกมันลงมาถ่ายอย่างนี้
เอาถ่ายเห็นตัวด้วยเอาถ่าย
ปืน
เดี๋ยวพี่ถ่าย
ถ่ายเห็นถ่ายอย่างนู้นมาเลย
เอาถ่ายตรงเห็นตัวดิ
โอเค เงียบเงียบ
เอาถ่ายเห็นตัวคนด้วยเอาให้เห็นตัวคนชี้ด้วยเอา ถ่ายเอาชี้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 เอา
ไอ้หนูถ่ายมานะ
เรียบร้อยนะ
magazine อยู่ไหน
แมกกาซีนอยู่ฝั่งนู้นไง
magazine อ่ะไปดูไปดูไปเดินมา อยู่ตรงไหน ไม่ต้องเข้ามา
เอาชี้ชี้
ชี้มา
เดี๋ยว
อยู่นี่
อยู่นี่
เอา
ไป
เก็บไว้คนละที่
โอเค แมกกาซีนอยู่นี่
ครับ
รู้เรื่องเห็นแล้ว
เอาตัวถ่ายภาพ
ถ่ายรูปมาดู ดูก็ถ่ายไง
ถ่ายเห็นตัวเนี่ย เอาถ่าย
ถ่ายอย่างงู้นมาเลย
เอาถ่าย ถ่ายเห็นตัว เอาถ่ายเห็นตัวคนด้วย เอาให้เห็นตัวคนชี้ด้วย เอา
แมกกาซีนฝั่งนู้นไง
อ่ะ ไปดู ไปดู ไปเดินมา
เอาถ่ายวิดีโอตามไปเลย เอาชี้ ชี้ เอาชี้ เดี๋ยว
อ่ะ อยู่นี่
เอา
เก็บไว้คนละที่
โอเค แมกกาซีนอยู่นี่
ครับ
รู้เรื่องเห็นแล้ว อยู่ข้างใน ข้างในแล้ว เดี๋ยวจะล้วงออกมา เอาถือปืนไว้
ข้าว
เออ ไม่เป็นไร เอาออกห่าง เอาออกห่างที่ไป
ทำคลิปออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่รอปลัดเซ็น
ตัวใครนะ ไอ้หนู
เอากลับไปนู่นเนี่ย
ไปที่
ที่ไหน ที่เขาแจ้งด้วยนะ สิงห์บุรี
เราก็
มันเรื่องอะไรพี่
ครับ
มันเรื่องอะไร
ไม่ได้มีเรื่องอะไรก็ขับรถกันมาดีๆเนี่ย ก็วิ่งของข้ามประเทศเนี่ยเป็นปีแล้ว แต่พี่สารวัตร สรเนี่ย สทรเนี่ย
มีใบกระท่อมมาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปตรวจสาร
แล้วยังไงถึงได้บอกว่าเอาปืนขู่เขาเพราะอะไร
เขาจะมาต่อยทำร้ายผมสิ ผมก็เลยบอก เอ้า จะเข้ามานะ
เขาจะมาทำร้าย
ครับ ผมก็บอกอย่าเข้ามานะ
ผมเดินมาถาม
เอาไปโน่น ไปโน่น ไปโน่น ไปโน่นก่อน ไปโน่นก่อน
ทำร้ายผมอ่ะ
ผมขี่มาช้าๆนะครับ พอดีเขาวิ่งมาปาดหน้าผม แล้วผมเลยตีไฟผ่าหมากจอด ผมจะถามมาว่าทำไมขับรถอย่างนี้ พอผมยังไม่ทันลงเลยชักปืนใส่ผมเลยครับ เดินไปแค่ขนาดนี้แหละครับ ชักดึงปลอกแล้วจะยิงผมเลยน่ะ บอกให้รีบไปไป ผมก็เดินกลับรถเลย
บนรถหรือว่าไงจอดแล้ว
อยู่ข้างล่างจอดแล้วครับ จะจอดคุยกันนี่แหละครับ ครับ ขนาดแค่นี้แหละครับ
เหตุเกิดตรงไหนพี่
เกิดอยู่ที่ก่อนเข้าสิงห์บุรีครับ ก่อนเข้าสิงห์บุรี ผมก็เลยโทรแจ้ง ถ้าผมเขายิงมาผมก็ตายเลยงั้นนะ
แล้วพี่บรรทุกอะไรมาเนี่ย
ผมรถเปล่าครับ ผมกำลังกลับหนองแคครับ กลัวเลยครับ ผมก็กลัวเนาะ ดึงปืนใส่ผมเนาะ แล้วก็ชักอย่างเงี้ย ไปไป ผมก็เดินกลับเลยไง
เขาจะเข้ามาทำร้ายผมผมก็ตกใจ
ร้อยเวรเนี่ยก็ตามมา
อ๋อ ขับรถมาเนี่ยนะ
ครับไม่ผมไม่ได้ขับรถจอดแล้ว
จอดแล้วเจอที่ไหน
ครับ เขาบอกผมข้างทาง
เหรอ
ผมก็นึกว่าพวกกันได้งานที่ไหนอะไรที่ไหนก็จอดไปชิดซ้าย ผมก็เลยยักหน้ายิ้มให้เขาเขาก็บอกว่าเอ้ามึงขับรถปาดหน้ากูเหรอบอกว่าผมปาดหน้าแกตรงไหนเล่า ใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้มึงซวยเลยผมก็เลยเอาเข้ามาดิหัวชักขู่ไป
มีอาวุธปืนมาส่งเขตเลยนะ
ครับ ขู่ว่าจะเข้ามานะ เท่านั้นเอง
ไม่ทะเลาะวิวาทอะไรกัน
ไม่มี ผมนึกว่าพวกกัน ไม่งั้นจะจอดเวลาก็จอดไม่มีหาเรื่องอยู่แล้ว ที่อำเภอไอ้ที่จังหวัด สอบเอาไปป.9อ่ะไอ้ปอะไรแค่ป.4ที่นาพลานปลัดเขาเรียกผมไปเอาทะเบียนแต่ว่าผมก็
เมืองวะเนี่ย ไปเมืองไหม
สิงห์เหรอ บางสิงห์ก็เข้าบางสิงห์ก็
เรื่องขับรถปาดหน้ากันว่าอย่างนั้นขับรถปาดหน้ากันที่ เขต ใกล้ใกล้ใกล้ๆพระพรหมสิงห์บุรีครับ ขับรถปาดหน้ากันหน้าวิทยาลัยเกษตร ก็เลยแจ้งว่า พอลงมาคุยกันแล้วก็ข่มขู่ ทางผู้ ขับรถปาดข่มขู่ ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ เขาเกรงว่าจะได้รับอันตราย ครับนั่นแหละ
แล้วตำรวจขับตามมาเป็นยังไง
บอกว่าได้ ก็เลยออกมาจากโรงพักออกมาจากเมืองขับตามมาทันเขตชัยโยนะครับ มาเจอรถที่เขตชัยโยเนี่ย พอดีมาเจอพี่ทางหลวงสกัดไว้ก็เลยได้ ทำงานร่วมกันเราก็เลย ได้หยุดรถไปได้เพื่อตรวจสอบ